มาครับมื้อนี้ซอยจุครับผม ได้มาสดๆเลยพี่น้อง โอ้ย
เนื้อเสือ
เนี่ยเนื้อเสือบ่เนี่ย
แม่นครับ
ไอ้ผมจัดให้ครับ ใส่ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเลยเนาะนี่เจียวเจียวคนเรียบร้อยครับ เจียวขม เอาอย่าให้เพิ่นไอ้เพิ่นซอยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ครับเจียว อู้เนื้อเสือบ่เนี่ยไอ้
อืม
กำลังซอย ชิมก่อนนะพี่น้อง ชิมก่อนชิมเจียว เออมาเด้อครับ อืม หวานเจี๊ยบพี่น้องเลย ตอนนี้กำลังไปจืดครับท่านมา สดๆเลยครับ ตัว ตัวนี้เห็ดก่อยพี่น้องซอยเห็ดก่อย ก่อยเสือ ผสมเนื้อครับ เดี๋ยวไอ้เป็นซอยกับน้ำเบิงตอนคนกันครับพี่น้อง จุเฮาก็เรียบร้อยข้าวเหนียวก็มานะครับ มาเด้อครับมาเด้อสดๆครับมื้อนี้ บรรยากาศนี่ครับสวนยางนี่แหละครับผม อยู่อูไอเพิ่น ถ้าอยู่แถวห้วยขากมาเปลี่ยนยางเลยนะครับ ราคาพิเศษครับบอกมาจากเพจเบานะครับผม เห็ดจักเมนูไอ้มื้อนี้
นี่สามเมนูครับผม ก้อยเสือ ซอยจุ แล้วก็ ก้อยคั่วอีก
โอ้สามสามเมนูพี่น้องถ้าตามเหมือนครับผม เสียบาทวันนี้เป็นเพิ่นมา
เดี๋ยวครับ ก้อยเศร้าครับก้อยเศร้า
<laughs> เพิ่นอยากเพิ่นอยากเพิ่นเอิ้นมากินน้ำก็เลยมาครับพี่น้อง รถทัวร์กับเมาได้เด้อครับเด้อนี่ ทีมงานเสียบาทนี่นะครับ
อ่าครับ
เพิ่นมาจากจันทบุรีเมื่อคืนนี่เพิ่นสิออกแรงนี่ครับ
ติดต่อติดต่อได้เบอร์โทรนั่นนะครับนั่น
ใส่บ่ถูก
ศูนย์แปดศูนย์นั่น
ใส่วะ
ศูนย์แปดศูนย์สี่สี่ศูนย์
ใส่บ่ถูกใส่
สี่หนึ่งหนึ่งหก ติดต่อได้นะครับ
สวัสดีครับอ้ายสวัสดีครับ
ตามเฟซบุ๊กเลย
ราคากันเองราคามิตรภาพครับ
ครับเอามิตรภาพ อันผู้สาวนี่เดียวเดียวแต่ค่าน้ำมัน
<laughs> เนี่ยก้อยเฮาพี่น้องเลย ผักกระเทียมใหม่นะครับนี่ครับ มีหอมชีต้นหอมใบมะกรูดซอยครับพี่น้อง เอาเอาตามเบิ่งกันพี่น้องครับ มาครับพี่น้อง คนก้อยครับพี่น้อง ก้อยสูตรละเอียดคือเก่า
อืม
เสือเขา
ใส่แขกข้าวไว้ใส่
ดีบ่
ต้นสีหวาน ให้แก่ข้าวครับ
เสียข้าวกัน
เย็น
กินแล้วก็ไปนอน จับเครื่องปรุงบ่ถือเลยบาทนี่ ถือไปเบียกหนึ่ง เอาพี่น้องเครื่องลาบเฮานี่นะครับข้าวคั่วพริกผงผงชูรสนี่นะครับพี่น้อง ใส่เข้าไปตัวไหนมันแซ่บครับ พริกผงขัวใหม่ๆของเพิ่นเด้นี่หอมเปิดกระปุกมาหูเลยขัวใหม่ก็ซื้อครับ
เฮ็ดเองหมดบ่บ่บ่ได้ซื้อเด้อยู่นี่
มันยังสดหน่อยเนาะ
ง่วงหายเอง
ว่า
<laughs> หาตัวพี่น้องเด้อ น้องพรคือเก่า ผมจะย่างเดาบ่เลยพี่น้องเลย ของแท้ครับของแท้มาเด้อครับ
ใช่ชื่อไหนไม่ได้ใส่บ้านไหน
หรือตลาดสด
ฮะ
ตลาดเทศบาล
ตลาด ไม่ได้ใส่
สีพี่น้องเมืองสีจะแซ่บครับ ไปได้
อืมเทื่อเดียวคือเก่า
ผ่าน
อืม
เห็ดสำเนียงพอดีแซ่บอ่ะเห็ดหลายกินบ่เบิดแย่งๆกันเลย ไปพี่น้องแล้วแล้วครับสองเมนูที่สอง ไปครับผมจวดน้ำกันครับพี่น้องมัน
ปรุงคือเก่า
มาครับพี่น้อง อันนี้ก้อยเกี่ยวไปขัวครับ ก้อยเสียบ่
แม่นครับ
ผมคือเก่าเลยพี่น้องเลยพริกข้าวคั่วผงชูรสน้ำปลาเก่า ร้อย บรรยากาศก็เย็นเย็นนะพี่น้องหนาร้อนด้วยหนาหนาวพวกนี้ อันนี้เดือนเมษาได้ครับนี่
เดือนเมษาถ้ามื้อเช้าตื่นมาสิบเก้าองศา
โอ้โห ทางใดเย็น ทางบ้านพี่น้องเย็นบ่ครับทางพี่หนาวเลยครับ ครับหลายเมนูครับผม
แปลกเลยอากาศ
เรียบร้อยแล้วครับ นี่ตัวนี้เนื้อเสือครับผมถ้ามันโดนไฟเสียมันก็ที่หอมพี่น้องเลยได้กินเอามันมันออกจังหน่อย ไปพี่น้องเอาไปคั่วกันครับคั่วครับผม คั่วให้ไอ้มันเสือมันออกหน่อยเนาะ แล้วมันได้กินมันเสือจังหน่อย เอาให้ไอ้เป็นขัวนะครับ เอาพี่น้องครับผมนี่เอาสำนีนะครับ เอาพอตึงๆสะดุ้งไฟครับผมไป จัดจานครับพี่น้อง นะครับพี่น้องเลี้ยวแล้วครับวัน จะให้เป็นชิมสบายชิมพี่น้องมึงเนี่ย
ให้พี่น้องจูกันเด้อ สวยคำยังไง เจียวขมขม อืม จบไทย
เอาเอาเอา
ของข้าว
อันนี้เมนูยังก่อนเลยเสือสะดุ้ง
เราสรุปไฟ
เสือดุงไฟ เขาเสาเลยครับพี่น้องนี่
อืม นี่ครับตบด้วยได้
น้ำซ่าอีกแล้ว
น้ำซ่าซาอูหลง กิน
บรรยากาศ
กินจนหลง
บรรยากาศกันหนาวๆครับพี่น้องเลยเย็นๆ สิครับอยู่สวนยางข้างป่าเลยครับ
ครับแซ่บๆน้ำกัน
ต่อไปครับ
ทำปมๆเลยพี่น้อง
มีหลายคนตัวอังเสีย กินคนสองคนเว้ย
กินหลายไอ้ จอยกับมูด้วยหนึ่งไอ้ มันครับมามามา มาครับมา พุ่งเดี๋ยวชิบอิ่มแล้วเขาบ่นี่คือเสียบาทว่าแล้ว ครับพี่น้อง
ไปไปถึงสองเลย
บอก ที่แรกว่าทุ่งเดียวก็อิ่มแล้วเพราะว่า นี่ครับใส่ก็ลูกโดดเลยครับพี่น้องครับ หอมมันเสียให้ สะดุ้งไฟ ถ้าเอาไปคนใส่ไฟที่บ่หอมมาได้อัน มันบ่ออก สมอยากดีป่ะ
ผมมักเบิ่งเด้ขั้วใส่ก่อน นี่ก็ของ
โอ้ของแท้ครับ
เร็ว
หาแต่แนวแปลก
ง่ายดี
โอ้แซ่บครับพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ไว้สำนี้ครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับผม
ๆอยากให้ก้อยเนื้อ
โมฟัง